วันนี้เราจะอาบน้ำกี่ชั่วโมงกันดีคะ
ชัก5 ชั่วโมงก่อนค่ะ
อันนี้ไม่นานนะคะเนี่
ไม่นานค่ะชิวๆได้เลยค่ะ
ย
มาค่ะ
Love it. Thank you. ออนกินหมดเลยค่ะ
เก่งมากค่ะ เอพี่น้อยเตรียมกัวซาไว้ให้ค่ะ
Yes, กัวซา I love กัวซา
นี่ครีมที่ต้องใช้ด้วยค่ะ
Thank you คุณน้อย
สบายไหมคะ
So nice มันผ่อนคลายมากเลยนะคะคุณน้อย
ช่วยทำไหมคะ
No, I want to do it myself. มัน easy คุณน้อย
โอ้ ยใช้แป๊บเดียวพอกระชับเลยนะคะคุณออน
ช่วยไมเกรน Thank you คุณน้อยคุณน้อยลองสิคะโหนวดไปเลยนะคะเนี่ย Ooh,
ใช่ค่ะ อ๋อใช่ค่ะ
love it คุณน้อย Thank you.
ค่ะ นี่ของอะไรคะคุณออน
It's a unique natural stone erector.
อ๋อสวย
Wow, so nice. Yeah.
ใช้ดีบอกต่อค่ะ
Yeah. ตอนออนแช่น้ำออนหลับต่อได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ
อู้
แช่เสร็จต้องขึ้นมา เพื่อให้พี่น้อยจะเตรียมน้ำนมไว้ให้อาบต่ออีกค่ะ
โอเค อู้สบายมากเลยค่ะคุณน้อย Thank you.
เล่นโดยเฉพาะนะคะเนี่ย
Wow, thank you. เอามาจากไหนคะเนี่ย
อ๋อตัวนี้ที่คุณหมอซื้อที่หลังบ้านไว้ให้ปลูกดอกกุหลาบไว้ให้คุณออนแช่น้ำไงคะ
โอ้ โอ้กี่ไร่นะคะ
20 ไร่ค่ะ
เออ thank you แช่ทุกวันปลูกไว้ทุกวันเดี๋ยวมันหมดค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวบอกให้คุณหมอซื้ออีก20 ไร่ติดติดกันไปเลย
โอเค so nice.